สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงชะตาประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีกันย์นะคะ เรามาดูกันว่าคนลัคนาราศีกันย์เป็นอย่างไรนะคะ คนลัคนาราศีกันย์ตนุลักษ์คือดาวพุธดาวพุธ ไปอยู่ในเรือนปุตตะนะคะก็คือเป็นช่วงที่คุณเนี่ย มีความคิดที่อยากจะทำอะไรใหม่ๆแล้วก็มีช่องทางหารายได้ที่ใหม่ๆเข้ามาก็ได้นะคะหรืออาจจะเกี่ยวพันยุ่งเกี่ยวกับบุตรบริวารนะคะหรือว่าสิ่งอะไรที่ เข้ามาใหม่ๆแล้วทำให้คุณสนใจนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะคะถ้าถามว่าจะทำอะไรใหม่ๆและราบรื่นไหม ก็ไม่ไม่ได้ราบรื่นเท่าไหร่เนี่ยนะคะเพราะว่าดาวพุธเนี่ยนะคะก็โคจรวิปริตอยู่นะคะแล้วก็ ทำอะไรก็เหมือนกับว่าสิ่งที่เราคิดว่ามันจะสำเร็จง่ายๆมันก็ยังไม่สำเร็จง่ายนะคะคือจะต้องมีปัญหาบ้างหรือว่าอาจจะเกิดความล่าช้าความ ไม่ได้ดั่งใจเนี่ยนะคะคือ เกิดปัญหาขึ้นมาอุปสรรคขึ้นมาได้นะคะ ทีนี้พอหลังวันที่สิบสองไปเนี่ยนะคะดาวพุธก็มีการย้ายย้ายเข้าสู่ราศีธนูก็มีการพักเหมือนกันเนี่ยนะคะ ดาวพุธย้ายมาก็อยู่ในเรือนพันธุ ซึ่งก็ยังเป็นตำแหน่งที่ ก็เกื้อหนุนเจ้าชะตาอยู่นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยดาวพุธตำแหน่งนี้ก็อยู่ในตำแหน่งที่เป็นประ เป็นตำแหน่งที่ไม่แน่นอนคือเป็นดาวที่อ่อนแอเป็นดาวที่เสื่อมถอยคือ ความไม่มั่นคงเนี่ยนะคะแต่ก็ได้อุดมเกณฑ์นะคะ แล้วก็ ด้วยด้วยความที่มันยังมีตำแหน่งอะไรอยู่ก็คือก็ทำให้เจ้าชะตาก็มีชีวิตที่ ขับเคลื่อนไปได้อยู่นะคะแต่อาจจะไม่ได้หวือหวาอาจจะ ไปได้เรียบๆแล้วก็ดำเนินชีวิตไปได้อย่างเรื่อยๆอยู่นะคะทีนี้เรามาดูว่าการเงินเจ้าชะตาเป็นอย่างไรการเงินเนี่ยนะคะก็คือดาวเจ้าเรือนคือดาวศุกร์ ดาวศุกร์เจ้าเรือนราศีตุลเนี่ยนะคะเข้าไปอยู่ในเรือนปุตตะเนี่ยนะคะ ก็ อาจจะมีความอึดอัดในเรื่องการใช้จ่ายเงิน ในการหารายได้เนี่ยนะคะมีความเคร่งเครียดความอึดอัดความเก็บกดอยู่ในช่วง ที่ดาวศุกร์อยู่ในเรือนปุตตะถึงแม้จะมีช่องทางหารายได้ได้ก็ตามแต่ว่าการใช้จ่ายเงินก็ยังไม่ได้ แบบ ให้ความสบายใจเท่าที่ควรนะคะและทั้งนี้ทั้งนี้วันที่สิบเก้าเนี่ยนะคะ ก็มีเกิด ดาวย้ายอีกนะคะก็คือดาวศุกร์เนี่ยดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ย ย้ายเข้าไปสู่ภพพันธุ นะคะย้ายเข้าสู่ภพพันธุ แต่ได้ตำแหน่งมหาจักรช่วงนี้แหละค่ะถึงจะเป็นจังหวะที่ดีนะคะสำหรับเรื่องการเงินการทองของคนลัคนาราศีกันนะคะเป็นช่วงที่คุณเนี่ย จะเก็บเงินเก็บทองได้ดีขึ้นแล้วนะคะเพราะฉะนั้น หลัง วันที่สิบเก้าไปนะคะ ก็ถือว่าเป็นจังหวะชีวิตในเรื่องการเงินดีขึ้นนะคะเพราะทั้งนี้ทั้งนั้นได้อุดมเกณฑ์ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นคนราศีกันเนี่ย ทำอะไรช่วงหลังวันที่สิบเก้าไป น่าจะให้ผลดีนะคะเกี่ยวกับเรื่องการเงินส่วนเรื่องการงานนะคะ การงานเราก็ไปดูภพการงาน อ่า เจ็ด แปด เก้า สิบการงานคือดาวพุธค่ะ อ่าเป็นดาวดวงเดียวกับตนุลักษ์เลยเพราะฉะนั้น จังหวะชีวิตเกี่ยวกับเรื่องการงานก็จะคล้ายคล้ายกับดาวตนุลักษ์ ก็คือยังไม่ส่งผลดีนะคะจนกว่าหลังวันที่สิบสองไปนะคะ จังหวะชีวิตก็จะไม่ คือเรื่องการงานก็จะเริ่ม เหมือนปัญหาอะไร จะเริ่มคลี่คลาย งานติดขัดอะไร งานที่ไม่ก้าวหน้าที่มันเดินหน้าไม่ได้ มันก็จะเริ่มเดินหน้าได้แต่ก็เดินได้ แบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพราะมันเป็นประอยู่นะคะถึงแม้ว่าจะได้อุดมเกณฑ์แต่ว่ามันก็ไม่ได้ว่าจะเกิดความสำเร็จอย่าง พรวดพลาดหรือว่าดีขึ้นแบบ รวดเร็วหรือว่าดีขึ้นอย่าง ดีมากอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะมันจะ ค่อยๆดีมากกว่านะคะแต่ก็เกิดความสำเร็จได้อยู่นะคะเพราะว่ามันยังได้ตำแหน่งที่ดีนั่นเองนะคะสำหรับเรื่องการงานเนี่ยนะคะ ทีนี้ เรื่องความรัก ความรักเนี่ยของคนราศีกันเนี่ย จะเห็นได้ว่าเป็นความรักที่ มีปัญหาเหมือนกันนะคะไม่ว่าจะเป็นความรักที่คนโสด หรือคนไม่โสดคนมีคู่เนี่ยนะคะก็เกิดความขัดแย้งความไม่เข้าอกเข้าใจกันนะคะหรือมีปัญหาที่ไม่ลงรอยแล้วก็ ยังไม่ได้รับการแก้ไขนะคะอันนี้ก็ต้องระวังเนี่ยนะคะบางทีเนี่ย ไม่พอใจกันข้างในแล้วก็ไม่เคลียร์กัน เลือกที่จะเงียบเนี่ยนะคะอันนี้อันตรายนะคะเพราะฉะนั้น ถ้าไม่เข้าใจกันหรือว่ามีข้อสงสัยอะไรกันก็เปิดอกคุยกันนะคะแล้วมันก็จะอาจจะดีขึ้นก็ได้บางทีเราอย่าไปเชื่อดวง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะบางทีเราก็ บางที เราก็จะต้องเอาตัวเราเหมือนกันนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเวลาเราใช้คำพูด เราก็ต้องเลือกใช้คำพูดที่มันซอฟต์ๆหน่อยนะคะเพราะว่าเพราะเราคิดว่า เราจะสื่อสารกับคนที่เรารักนะคะเราก็ต้องระวังคำพูดเพราะว่าบางทีใช้คำพูดที่แรงหรือไปเชือดเฉือนเขา มันก็ไม่ได้อะไรนะคะสร้างบาดแผลให้ กับคนที่เรารักมากกว่า ถึงแม้ว่าถ้าเกิดเราถูกทำร้ายหรือว่าเราเจ็บอ่าอะไรอย่างเงี้ยแต่เราอย่าไปเลือกโต้ตอบแบบนั้นนะคะถ้าเราคิดว่าความสัมพันธ์เรายังจะต้องการรักษาเนี่ยนะคะเราอาจจะต้องซอฟต์ๆเรื่องคำพูดด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะคะให้ข้อคิด ส่วนด้านอื่นเนี่ยนะคะก็ถือว่าโอเค นะคะโอเคในจุดหนึ่งนะคะสำหรับคนลัคนาราศีกันย์สรุปโดยรวมก็คือ คนราศีกันเนี่ยนะคะ หลังวันที่สิบสองไปก็จะเริ่มเหมือนดีขึ้นนะคะเหมือนดีขึ้นเรื่องการงานแล้วก็เหมือนทำอะไรก็ เริ่มจะลงตัวได้ดีขึ้น นะคะส่วนเรื่องการเงินเนี่ยนะคะก็หลังวันที่สิบเก้าไปการเงินก็เหมือนจะพัฒนาขึ้น ได้ดีนะคะอันนี้ ก็ฝากไว้นะคะส่วนเรื่องความรักอย่าไปคาดหวังมากแล้วก็ให้ปล่อยวางให้อภัยนะคะและชีวิตคุณก็จะมีความสุขมาก ยังดีกว่าเราไปทะเลาะกัน แล้วมันไม่ได้อะไรขึ้นนะคะ ก็ฝากเป็นข้อคิดไว้นะคะสำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะคลิปของคนราศีกันย์นะคะแล้วก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการใช้ชีวิตมีสติในการดำรงชีวิตทุกอย่างแคล้วคลาดจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมสร้างกุศลด้วยการไหว้พระสวดมนต์เจริญภาวนาบ้างนะคะแล้วชีวิตจะมีความสุขมากขึ้นค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ